โดนแฟนบอกเลิก เราโกรธถึงกับทำร้ายเขาหรือฆ่าเขาเนี่ยสามารถอ้างบันดาลโทสะได้หรือไม่ ใครหลงเข้ามาชมคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็เจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความโกรธความโมโหอะไรต่างๆนะครับพอยุคปัจจุบันเนี่ยผมดูข่าวดูอะไรต่างๆนะครับ มันจะมีการโกรธกันฆ่ากันอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะบางกรณีนะครับ โดนแฟนบอกเลิก โดนแฟนสาวเราไปคบกับคนอื่น แล้วมาบอกเลิกกับเราอย่างนี้นะครับ กูทำดีแทบตายคบกันมาเป็น10 ปีส่งเสียเลี้ยงดู แต่วันนี้กลับมาบอกเลิกแบบนี้นะครับ เราโกรธมากนะครับ10 ปีที่เราทำมาเนี่ยมันไม่มีความดีเลยเหรอจึงได้ทำร้ายเขาหรือว่าพลั้งมือไปจนฆ่าเขาตายแบบนี้นะครับ เราสามารถยกเหตุการณ์บันดาลโทสะมาอ้างได้หรือไม่นะครับ เพื่อให้รับโทษน้อยลงหรือว่าไม่ต้องรับโทษเลยอย่างนี้นะครับ หลายๆคนเคยศึกษากฎหมายกันมาบ้างมันก็จะมีป้องกันตัวการบันดาลโทสะอะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเจาะลึกเรื่องการบันดาลโทสะในกรณีที่ว่า แฟนบอกเลิกแล้วเราโกรธนะครับ ซึ่งกรณีแบบนี้นะครับ การบันดาลโทสะนะเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าการบันดาลโทสะตามกฎหมายก็คือหนึ่งเลยก็คือต้องโดนข่มเหงนะครับ อย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม และก็เดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าโดนข่มเหงมา 4-5 วันแล้ววันหลังมาเจอกันฆ่าเขาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ไม่สามารถยกเหตุบันดาลโทสะขึ้นมาได้ การข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรม เช่นว่านะครับ เรายืนอยู่เฉยๆอย่างนี้นะครับ มาถ่มน้ำลายใส่หัวเรา มาด่าแม่เรา มาด่าพ่อเรา มาด่าว่าเราเป็นคนชั่วคนอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เราโกรธนะครับ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับ ถ้าสมมุติเป็นคนอื่นโดนกระทำเช่นเรา บุคคลเหล่านั้นก็ต้องรู้สึกโกรธเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นนะครับ เราก็สามารถยกบันดาลโทสะขึ้นมาอ้างได้ ถ้าเกิดเราไปทำร้ายเขาหรือเราไปฆ่าเขาอย่างนี้นะครับศาลก็จะ ลงโทษเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็จะน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ เช่นว่าฆ่าคนตายเนี่ยศาลอาจจะลงโทษถึงขั้นประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอ้างบันดาลโทสะเนี่ยศาลอาจจะลงโทษแค่ไม่กี่ปีเองนะครับ อาจจะแค่ 2-3 ปีด้วยซ้ำนะครับ ที่ผมเคยทำคดีมานะครับ ยกบันดาลโทสะขึ้นอ้าง แล้วศาลลงโทษน้อยที่สุดเลยนะครับ แค่2 ปี 2 ปีของผมนะครับศาลรอการลงโทษให้ด้วย ไม่ต้องจำคุกนะครับ ซึ่งใครเคยมีปัญหาหรือใครยังไงลองคอมเมนต์ไว้ดูเผื่อผมช่วยท่านได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่สนับสนุนให้ใครทำผิดกฎหมาย วกกลับเข้ามาในเรื่องของการที่แฟนบอกเลิกหน่อยหนึ่ง การที่แฟนบอกเลิกแล้วเราไปฆ่าเขาเราไปทำร้ายเขาเนี่ยมันสามารถยกเหตุบันดาลโทสะขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับมันมีศาลฎีกามีคำวินิจฉัยไว้แล้วว่า มันไม่สามารถยกเหตุบันดาลโทสะมาอ้างได้นะครับผมเพราะว่าการบันดาลโทสะในการที่โดนแฟนบอกเลิกเนี่ยศาลบอกว่ามันไม่ถึงขนาดที่ว่ามาข่มเหงเราอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมแต่ถ้าเกิดนะครับมันถึงขนาดที่ว่า เรากับเขาคบกันอยู่นะครับ แล้วก็พาชู้มานอนถึงในบ้านนะครับ แบบนี้ไม่เกรงใจเลย มาสปาลาเฮกันอยู่ต่อหน้าเราแบบนี้นะครับ เป็นใครใครก็โกรธเป็นเราก็โกรธเป็นศาลก็โกรธเป็นใครก็โกรธนะครับ แบบนั้นนะครับ มันก็สามารถจะอ้างยกเหตุบันดาลโทสะขึ้นมาได้ว่ากูเนี่ยทนไม่ไหวแล้วจริงๆกับพฤติกรรมของมึงแบบนี้นะครับ มันก็พอจะอ้างบันดาลโทสะได้ แต่ถ้าเกิดแฟนแค่มาบอกเลิกว่า เธอดีเกินไป เราไปกันไม่ได้ เราขอไปหาคนอื่นนะอะไรอย่างนี้เธอไม่ทำการทำงานเลยอ่ะ แบบนี้เราก็ไม่สามารถยกเหตุบันดาลโทสะขึ้นมาอ้างได้นะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะเข้าเหตุไตร่ตรองไว้ก่อนด้วย ถ้าเกิดสมมติว่าแฟนบอกเลิกแล้ววันต่อมาเราไปดักฆ่าเขาณที่ทำงานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เกิดฉับพลันทันด่วนแบบนั้นนะครับ เขาเรียกว่าเป็นการไตร่ตรองด้วยเป็นการดักซุ่มการไปดักรออะไรต่างๆเนี่ยการเข้าลงโทษในข้อหาไตร่ตรองไว้ก่อนฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยนะครับโทษมันจะหนักขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นเหตุฉกรรจ์ตามกฎหมายนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องศึกษาระมัดระวังกันเอาไว้ให้ดีนะครับ ใครที่เป็น FC ช่องผมเนี่ยก็จะได้ยินคำพวกนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ศึกษาให้เยอะไม่ต้องจำเป็นต้องช่องผมก็ได้ช่องทนายคนอื่น หรือว่าคนอื่นที่เขาให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ พยายามศึกษากันให้เยอะเพราะเดี๋ยวนี้นะครับ คนเราหยิบกฎหมายมาใช้กันเยอะแล้วนะครับศาลเตี้ยก็น้อยลง หยิบกฎหมายมาใช้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับและอีกอย่างนะครับศาลฎีกาก็เคยมีคำวินิจฉัยในเรื่องของ ความรักนะครับ เอาไว้ว่าความรักคือสิ่งที่เกิดจากใจไม่อาจบังคับกันได้ ความรักที่แท้จริง คือความปรารถนาดีต่อคนที่เรารัก ความยินดีที่คนรักมีความสุข การให้อภัยเมื่อคนรักของตนกระทำความผิด และการเสียสละความสุขของตน เพื่อความสุขของคนที่ตนรักนะครับ ไม่ใช่ว่าการ มุ่งแสวงหาอยากจะรั้งเขาไว้กับเราอย่างเดียว ในเมื่อไม่รักกูแล้ว กูก็ต้องฆ่ามึงในต่างๆ อย่างนี้นะครับศาลมองว่าไม่ใช่ความรักแต่ความรักคือการที่เราต้องเสียสละนะครับ ถ้าเกิดเขาไปแล้วเขามีความสุขยิ่งกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือพอจะเป็นประโยชน์หรือใครไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้มาก่อนความรู้ใหม่ๆอย่าลืมคอมเมนต์ด้านใต้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอบคุณกันสักนิดนึงนะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดปุ่มกระดิ่งช่องทนายปวีณกันเอาไว้ด้วย และก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจทนายปวีณกันเอาไว้ด้วยครับผมวันนี้ก็สั้นๆเรื่องเกี่ยวกับความรักครับผมสวัสดีครับ